หลวงพ่อนี่มาแต่เกิด เป็นไงนี่มาแต่เกิด สมัยก่อนหมู่นาคเขาเจ้าไปเล่นสาว มาเขาเจ้าเป่าแคนได้สุดแสดงได้สอย มาจักเสียงพิณเสียงแคน บัดมาก่อนสิมานอนเขาเจ้าก็เป่าใส่กันแล้วก็ เขาเจ้าจึงหนีไปนอน เขาเจ้าจึงเป่าแคนพาบ้านกลางคืนเลย แต่เขาเจ้าไปหาเล่นสาว
ครับ
มันสมัยเก่าเขาวางมาเป่าแคนหมดเลย
บ่มีเพลงแม่นบ่ปู่ บ่มีเพลงฟังแม่นบ่ครับ
บ่ มันบ่มี ข่าวก็วิทยุก็บ่มี มีแต่เสียงแคนเสียงพิณเนี่ย บาดนี้มาเซาอยู่เรือนบ้านเธอ ผมบักขามเลย ผู้ก็ยาวแคนขึ้น ผู้ก็ยาวพิณใส่กัน ไปแม่นเขาเจ้าสิไปนอน ว่ามาจุ่มกันเอา
ยามแลง แต่ม่วนเนาะ
เออ มันเลิกๆ เนาะ คุณแม่ ตี 1 ตี 2 เขาเจ้าหัวมา
ป๊าด
เป่าแคนพาบ้าน หมู่นาคเฮียนสอง เขาเจ้าเป่าไปหมดเลย ก็หลวงพ่อไปเฮียน โอ้ย ตัวปาก โอ้ ว่าเป็นยืนเพิ่งคือกัน ว่าเป็นเรื่องเนี้ย เจ้ามักอยู่ เนี่ย พญาป่วย พญาเมืองลาวป่วย ป่วยจังได๋ หายาใส่ก็บ่เซา หายาใส่ก็บ่เซา เอายาใส่มาใส่ก็บ่เซา เขาเจ้าเลยเอาแคนไปเป่า เอาแคนไปเป่าให้ฟังเลยเซาไข้เซาป่วย มันเลยเป็นอนุรักษ์ของคนลาวเฮามาแต่ก่อนแต่มี
เพิ่นว่าเป็นต้นกำเนิดการลำปัวคนแม่นบ่ผม
แม่น
เฮ็ดมาแต่พุ้น
ก็สิไปลำปัวเอาไปปัวพญานี่ บ่ได้ไปส่องไปหยัง ฟังเสียงแคนเซาเลย ก็เลยเอามาลำใส่หมู่ผีฟ้าผีเซิง
ครับ
ผู้เขาเจ้าลำส่องผีฟ้า
ครับผม
ก็ที่มันหลาย อยู่ในบ้านมีแต่ก่อนลำทรงลำหยัง แต่ก็ว่าคือลำแถน ลำแถนนี่ต่างหากเด้ ลำแถน
คนละอันกับผีฟ้าบ่ครับ
แม่น ผีฟ้าก็แม่ญิง
โอ้ ครับ
หมู่ลำแถนลำเทวดามันพอใส่เสียงแคนไปคนละสูตรดิ ที่ถู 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 แคนได้ไง อย่างนุ่งวงเออ เรียกลำ เมื่อหลวงพ่อก็ไปฟังจนว่าเขาเจ้าเลิก แต่ว่าเขาเจ้าว่าอยากให้ไปฟังนี่ลักไว้เอา เขาเจ้าย้านมันแปด
ครับผม
เขาเจ้าย้านมันแปดลูกแปดหลาน เขาเจ้าไล่ขาหนีตัว หมู่ลำไทยลำเทวดา พอใส่หมู่นั่น
ผิดคือกันบ่ครับกับผีฟ้าครับ ผิดคือกันบ่ครับกับผีฟ้า
ผิดคือกัน แต่ว่าความคนละความ
ครับ
อมเซินเซิน อุเซินเซิน เซินเซินเฒ่าแสนล้อแสนล้อ หมู่หมอลำเทวดา
ครับผม
เซินเทิงเฒ่าแสนล้อแสนล้อ ผู้ซักซุ่มอยู่เทิงปลายแจ ผู้ตึกแห่อยู่เทิงปลายเป่า เชิญเจ้าลงมา คุณพระพุทธกูก็บ่ยำ คุณพระธรรมกูก็บ่ย้าน เพราะมันเป็นปอบนั่นล่ะ
ปาดโธ่
มันเป็นปอบ มันเป็นปอบแล้วไฟอูดเอา
ครับ
หมอเทวดามันเป็นมาจั่งซั้น
โอ้ คักกว่าผีฟ้าตัวนี้
แม่น ไว้ผีฟ้านี่ไล่มันออกอยู่ เจ้าหมอเทวดานี่ทำไมถึงมีอะไรมันท่มได้แค่หนาดอก ไม่หยังหรอก